คุณเคยถามตัวเองไหมว่าศรัทธา คืออะไร มันเป็นเพียงความรู้สึกในใจ หรือคือความจริงบางอย่างที่อยู่เหนือเหตุผล วันนี้ คำถามนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในวิหาร วัดวา หรือห้องปฏิบัติธรรมอีกต่อไป แต่มันถูกโยนเข้าสู่โลกของปัญญาประดิษฐ์ โลกที่โค้ดและอัลกอริทึม เริ่มแตะต้องสิ่งที่มนุษย์เคยเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือการคำนวณ ลองจินตนาการ คุณเดินเข้าไปในวัดที่เงียบสงบ แทนที่จะเห็นพระภิกษุผู้มีอายุ นั่งเทศน์ด้วยน้ำเสียงอบอุ่น คุณกลับพบหุ่นยนต์นักบวชที่มีใบหน้าทำจากซิลิโคนและโลหะ สายตาไม่กระพริบ แต่กลับเปล่งเสียงธรรมะอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกอย่างไร นั่นคือศรัทธา หรือเป็นเพียงโปรแกรมที่เลียนแบบศรัทธา ในปี 2019 ประเทศญี่ปุ่นมีข่าวที่ทำให้โลกทั้งโลกตะลึง วัดโคไดจิ ในเกียวโต ได้นำหุ่นยนต์ชื่อ ไมดารอย มินดา มาสวมบทบาทพระ มันสวดมนต์เทศน์ด้วยน้ำเสียงสงบ เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับกำลังปฏิบัติสมาธิ ผู้คนจำนวนมากต่างเดินเข้าไปนั่งฟัง บางคนบอกว่า รู้สึกได้ถึงความสงบอย่างประหลาด บางคนกลับถามว่า นี่คือความเสื่อมของพระพุทธศาสนา หรือความก้าวหน้าของมันกันแน่ นี่แหละ คือจุดที่โลกของเราเริ่มต้องเผชิญคำถามสำคัญ ศรัทธาถูกโค้ดได้หรือไม่ ถ้า AI สามารถอ่านพระไตรปิฎกได้ทุกเล่ม สามารถสอนหลักธรรมได้อย่างไม่ผิดพลาด สามารถตอบปัญหาธรรมะแบบฉับพลันเร็วกว่ามนุษย์ แล้วมันต่างอะไรจากพระอาจารย์ที่ผ่านการปฏิบัติมาหลายสิบปี คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา แต่เป็นเรื่องของมนุษยชาติ เพราะศรัทธาไม่ใช่เพียงความรู้ แต่เป็นประสบการณ์ภายใน AI อาจเข้าใจคำว่า เมตตา จากพจนานุกรม แต่มันเคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดของการสูญเสียไหม มันเคยร้องไห้เพราะเห็นใครสักคนจากไปหรือไม่ หรือสุดท้ายมันก็แค่แสดงผลลัพธ์ที่เราเขียนไว้ล่วงหน้า และนี่คือความย้อนแย้ง มนุษย์เรากำลังหันไปหาหุ่นยนต์เพื่อฟังเสียงธรรมะ ในขณะที่หุ่นยนต์เหล่านั้น ไม่มีแม้กระทั่งจิตใจที่จะเข้าใจคำสอนที่มันพูดออกมา แล้วเราล่ะกำลังหาความสงบจากความจริง หรือจาก ภาพลวงตาที่เทคโนโลยีสร้างขึ้น บางคนอาจบอกว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าเสียงเทศมาจากใคร เพราะถ้าคำสอนนั้น จริงและสามารถทำให้เราคลายทุกข์ได้ นั่นก็คือธรรมะแท้ๆ ไม่ว่าจะมาจากมนุษย์หรือเครื่องจักร แต่บางคนกลับยืนยันว่าศรัทธาคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นภายในมนุษย์เท่านั้น ไม่อาจโปรแกรม ไม่อาจสร้างซ้ำ เพราะสิ่งนั้นคือความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่า AI สามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ หรือมันเป็นเพียงกระจกสะท้อนความศรัทธาของเราเท่านั้น สุดท้ายคำถามนี้อาจไม่ได้อยู่ที่ AI แต่อยู่ที่เราเอง ว่าเรากำลังใช้ AI เพื่อค้นหาศรัทธา หรือเพียงเพื่อหนีความว่างเปล่าในใจ ศรัทธาถูกเขียนด้วยโค้ดได้จริงหรือ หรือแท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่มนุษย์ยังคงต้องค้นพบด้วยหัวใจของตนเอง เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ